เทคนิคการ matching สีไปงานแต่งงานธีมสี earth tone แต่งยังไงมาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชลูน่ากูรูด้านการปรับลุคและยังเป็นเจ้าของแบรนด์ห้องเสื้อลันนภดา มีประสบการณ์ในการออกแบบเสื้อผ้า เพื่อปรับบุคลิกภาพให้ผู้ประกอบการเจ้าของกิจการและลูกค้าทั่วไปมากกว่า 10 ปี จะมาบอกเทคนิคง่ายๆนี้ค่ะ ใกล้ถึงสิ้นปีนะคะ แน่นอนค่ะสาวๆหลายๆคนมักจะได้รับบัตรเชิญไปออกงานมงคล งานวิวาห์หลายๆที่นะคะ และที่สำคัญสี earth tone หรือธีมสี earth tone เป็นสีที่ได้รับความนิยมมากเลยค่ะ ดังนั้นการ matching สี earth tone ที่จะทำให้คนใส่แล้วดูแพง ดู glam เนี้ยมันจะมีเทคนิคง่ายๆ นั่นก็คือการเลือกเฉดสีที่มีการผ่อนเฉดสีเบาและเฉดสีหนักในตัวเดียวกันนะคะ ซึ่งการจะใส่แบบนี้จะเหมาะสำหรับการใส่เสื้อผ้าแยกชิ้นนะคะ ยกตัวอย่างที่โค้ชลูน่ากำลังใส่อยู่นะคะ นั่นก็คือท่อนบนเป็นสีน้ำตาลอ่อนหรือสีเบจนะคะ และท่อนล่างเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะ วันนี้โค้ชเลือกใส่เสื้อที่เป็นผ้าซาตินยืดนะคะ และสามารถดัดแปลงใส่ได้ 3 สไตล์อย่างนี้นะคะ หากสาวๆท่านใดนะคะ ชื่นชอบเสื้อตัวนี้นะ สามารถไปกดลิงก์ได้เลยนะคะ หรือตามไปตามได้ที่เพจลันนภดาของโค้ชเองนะคะ และเราจะหาเข็มขัดสีน้ำตาลที่อยู่ในกลุ่มของ earth tone และมีหัวเข็มขัดเป็นสีทองมาใส่ตัดเพื่อสร้างมิติให้กับร่างกายหรือรูปร่างของเรานะคะ แน่นอนค่ะ การแต่งหน้าทำผมทุกอย่าง โดยเฉพาะการแต่งหน้าเราก็จะเน้นเป็นสีน้ำตาลทองนะคะ โดยการปัดแก้ม หรือว่าเปลือกตาให้อยู่ในโทนสีส้ม สีพีชนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเครื่องประดับในส่วนของธีม earth tone นะคะ เครื่องประดับที่สามารถใส่ออกมาแล้วดูสวย ดู mood โดยรวมเข้ากัน ควรจะเป็นเครื่องประดับสีทองนะคะ หรือมีลูกเล่นอาจจะมีการประดับมุกเพื่อให้เกิดความดูหวานขึ้นนะคะ จะทำให้ลุคสีน้ำตาลทองของคุณดูมีอะไรมากขึ้นค่ะ เห็นไหมคะ เทคนิคการแต่งตัวธีมสี earth tone ง่ายๆ และถ้าคุณรู้เคล็ดลับนะคะธีมสี earth tone เนี่ย เวลาใส่แล้วจะดูแพง ดู glam และที่สำคัญนะคะ ดูคลาสสิกด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ และแบ่งปันนะคะ เดี๋ยวโค้ชจะมาทำคลิปในธีมสีต่อไปให้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ